ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 32 นะครับทำขบวนโดย Hitachi 4505 นะครับกำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่ง ผ่านเครื่องกั้นทางด้านเหนือนะครับของสถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าโค้งบ้านโป่งนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 32 นะครับ เมื่อกี้นี้ผขลนะครับโบกมือให้เลยนะครับ วันนี้สวยงามมากๆนะครับ